เครื่องสีข้าวกล้องสำหรับสายคลีน เครื่องสีข้าวสองระบบบดรำละเอียดอัตโนมัติ ช.ประสิทธิ์ ที่ร้านมีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีข้าว พร้อมบดรำละเอียด แล้วก็คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสีข้าว พร้อมกับบดรำละเอียด สนใจสินค้าตัวไหน แวะเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสีข้าว พร้อมโม่บด แยกสองระบบ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแบบรำละเอียดอัตโนมัติ แล้วก็แบบสีข้าวธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสับกล้วยนะครับ เน้นต้นกล้วย พวกไม้เนื้ออ่อน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบดอเนกประสงค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดเม็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสับพวกขิงพวกหัวไชเท้านะครับ สับละเอียดสับเป็นเส้น ลองแวะเข้ามาดูนะครับ มีสินค้าหลายรายการนะครับที่ร้าน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสับไม้ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องสับไม้
การเรียนได้สองช่องทางทางอินเทอร์เน็ตและด้วยวาจาแบบเคาะไม้
ย่อยสลายไม้ ลองแวะเข้ามาดูครับ
โดยจุดเด่นและเสน่ห์
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนวดข้าว อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสับมัน สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ก็ลองเข้ามาดูที่ร้านนะครับ ช.ประสิทธิ์ครับผม